ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามบนหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับอยากจะเพิ่มยอด Follow ให้กับ Account ของตัวเองก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับสองช่องด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วก็ให้ติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในเรื่องของ TikTok ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของอ่าเพิ่มผู้ติดตามอันแรกก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีหลากหลายบริการที่เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์นะครับที่จะเพิ่มผู้ติดตามนะครับไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมาส่งตรงนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยผู้ติดตามของเราก็ตกอยู่แค่สิบบาทเองนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรับสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะถ้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงกันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องเลย มีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะ เว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆเรียนได้นี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านอยากจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์เขาจะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วเนาะก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือทางต่างนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดผู้ติดตามของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ เจ็ดสิบสาม คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับจากเดิมนะครับก็มีแค่ เจ็ดสิบกว่าคนเองเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยแปดสิบเอ็ด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราใส่ไปแค่ร้อยเดียวเองเนาะก็ทำเว็บไซต์นะครับก็ทำการแถมให้มาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่จะดีสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำและบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลิงก์เราได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ